ดูดวงชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภ ดวงดุจนตกใจ วิ่งไปให้สุดขอบฟ้ารวยแน่ อำนาจบารมีวาสนาท่านต้องหนีไปให้ไกล นะครับ กับปัญหาต่างๆที่คนเขากลั่นแกล้งในโชคชะตา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็น ต้นควรที่จะต้องระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง อำนาจบารมีวาสนา ท่านจะได้ลื่นเลง บรรเลงเพลง เจอเรื่องราวต่างๆเข้ามาสิ่งดีๆ ท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาแบบนี้เศรษฐีเงินล้านรวยรวยรวย ท่านจะได้ลื่นเลงสังสรรค์แช่มชื่นแต่สับสนงงงวยในชะตา ท่านอาจจะโดนมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่าย ในโชคชะตาจะได้การริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ชะตาชีวิตรับทรัพย์ มันจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองพระราชาถือถ้วยนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์ ราชสีห์มานอนซบตักนั่นแล้วปัญหาต่างๆเข้ามาแน่นอนต้องมีเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้า ในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินดวงชะตาขี้งกขี้เหนียวในช่วงชะตาในช่วงนี้ ท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ได้เฮลั่นบ้านเตรียมตัว โอกาสทองโอกาสที่จะมีโชคลาภ ปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาหลบหลีกกับทุกสิ่งทุกอย่างจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งแสงสว่างจะรวยรวยรวย ทุ่งข้าวเหลืองอร่ามหัวใจพองโตหาดกู้เกิดความแช่มชื่นต้นไม้อิงหลัง ปีสามดาบปักลงมานอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายแฮงแมนเกิดขึ้นในดวงชะตา รู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำรู้สึกปวดหัวรู้สึกกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่จิตใจที่ห้าวหาญ จะได้คบ ได้ค้นพบได้พบได้เจอกับเพื่อนเก่า เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตา การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง เหรียญใหญ่เบิ่มเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค มีอำนาจบารมีวาสนารับชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐี ได้รับถ้วยทองได้รับโอกาสทองได้รับสิ่งที่จะมีเกิดอำนาจบารมีวาสนาอันจะเกิดความเร่าร้อน ความเร่าร้อนร้อนแรงเกิดขึ้นในดวงชะตาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ นะเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกย่ำแย่นะครับผม รู้สึกว่ายิ่งให้ก็ยิ่งตกต่ำนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง ยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านก็เลือกคนให้แล้วกันคนไหนไม่ดีก็อย่าให้คนไหนดีค่อยให้ โชคชะตาเหมือนโดนบีบบังคับให้รวยดวงชะตาตกตำแหน่งได้รับตกถังข้าวสาร ท่านจะได้รับสินสอดทองมั่นหรืออะไรบางอย่างนะครับธุรกิจการงานอยู่ดีก็ยกยกมอบให้ส่งมอบให้การเปลี่ยนแปลงแปรผันการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดมีการนั่งถอนลมหายใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะส่งผลหนุนนำในโชคชะตาท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปีศาจหมู่มารครับได้มาลายหายไปสิ้นปีศาจคิดร้าย แต่ยังก็ยังมีคนที่อิจฉาคิดร้ายก็เปรียบเหมือนดังปีศาจเช่นเดียวกันนั่นแหละไม่ได้แตกต่างกันหรอก โอกาสทองตกตำแหน่งครอบครัวเพราะฉะนั้นครอบครัวของท่านจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง จะรวยรวยขึ้นมาทันทีทันใด มีดดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนา อย่างทันทีทันใดพระราชาถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา นกน้อยนำพึ่งนำพาซึ่งข่าวดี ข่าววิวาข่าวมงคลข่าวที่ต้องเจรจาต่อรองอำนาจบารมีวาสนา พระราชาถือถ้วยทองนำพาซึ่งความประสงค์สำเร็จ ครับผม จะทำอะไรก็ราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีนั่งอยู่บนบัลลังก์มีความสุขสบายไม่ต้องไปทำงาน นะครับผมเขาเรียกว่าดวงเสือนอนกินเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านอยู่เฉยๆก็มีคนนำพาซึ่งเงินทองบารมีวาสนามาให้ ดวงรวยรวยๆต่อแต่นี้ไป แล้วอุปสรรคขวาง กีดกั้นขวางหน้าหลบหลีกซ่อนเร้น ต่อสู้แข่งแย่งยื้อแย่งอำนาจบารมีวาสนาชิงไหวชิงพริบต่อสู้ดวงชะตาจะเปิด ท่านจะได้ลำไล่ลำเล่นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังตั้งใจหมาย การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ต่อรอง ดวงชะตาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหา การเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจะมีการตัดสินใจเร็วๆนี้ ท่านจะได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจิตใจที่ห้าวหาญของท่านจะได้ประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชคจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในช่วงชะตา จิตใจที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจ อัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภ คนอย่างนี้ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีคนแบบนี้ดวงชะตาดุจนน่าตกใจ ต้องไปให้ไกลสุดขอบฟ้า ต้องกล้าได้กล้าเสียเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญเอาจริงเอาจังจึงประสบความสำเร็จ การริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน การชิงไหวชิงพริบต่อสู้กับปัญหาต่างๆท่านจะได้ค้นพบ ได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้แสงสว่างมนจันทรานับแสงสว่างแห่งดวงดาวและเทน้ำลงสู่แม่น้ำคงคา ดวงชะตาจะเปิด ตกตำแหน่ง โชคชะตากระวนกระวายกระสับกระส่ายเกี่ยวกับตัวท่าน ม้าพยองจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาเมื่อขอวิงวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้ท่าน ท่านท่านได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายมากมายหลากหลากหลายอาชีพ ที่นำพาซึ่งความประสบความสำเร็จรายได้จะสูงเป็นพิเศษ ท่านจะได้แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงนับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญเอาจริงเอาจัง จะได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่น ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ให้ฟ้าผ่า The Tower เปี้ยง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ระบบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชู นะผมมีดดาบปักตรงกลางใจการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว นะผมมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายดาบสองคมเกิดขึ้นและก็ดาบสองไขว้อีกจะต้องเลือกใครบางคน แต่เลือกคนไหนก็เจ็บเช่นเดียวกัน เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างตัวท่านท่านก็ต้องทำจิตใจให้อ่อนโยน นะผมอย่าไม่พร้อมที่จะปะทะกับใครบางคนอัศวินถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดีชะตาชีวิตรับทรัพย์หรือโชค จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน อภิมหาเศรษฐีจะเจริญรุ่งเรืองมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตรับทรัพย์ ครับผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ สวัสดีครับ วิ่งไปให้สุดขอบฟ้าดวงดุจนน่าตกใจ นะครับชาวราศีพฤษภ